นี้ผมอยู่ที่ตลาดรุ่งเจริญนะเดี๋ยวผมจะพามาซื้อ ปาท่องโก๋ของเจ๊ยาเจ้าเดิมนะ เดี๋ยว มาดูปาท่องโก๋อะเจ๊ยาปาท่องโก๋เจ้าเก่าอะ เนี่ย เพื่อนๆมาอุดหนุนได้นะฮะ ปาท่องโก๋ของเจ๊ยา เขาบอกอร่อยมากอะมาเดินผ่านเมื่อสักครู่ใหญ่เนี่ยคนต่อแถวซื้อกันแล้ว ตอนนี้เริ่มทยอยมาซื้อแล้วฮะเดี๋ยวเรามาถึงร้านเจ๊ยาแล้ว เรามาดูวิธีการทำฮะ เนี่ย เขาหมักแป้งสดๆเลยฮะ เดี๋ยวเรามา โอ้ทำสดๆเลย ครับ เอา2 ถุงครับ ถุงละ20อ่ะ ร้านนี้เปิดมานานยังฮะ
นานแล้วค่ะ
โอ้นานละเจ้าเดิมเจ้าเดิมฮะ เดี๋ยวเราซื้อไป2 ถุงฮะ เช้านี่เมื่อกี้เห็นคนต่อแถวเลยฮะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปชิมดูสัก2 ถุงนะ ขอบคุณครับ เนี่ย ปาท่องโก๋ฮะ